วงแขนหอมแห้งสบายตลอดวันปราศจากเหงื่อกวนใจ หมดปัญหารักแร้คล้ำดำตุ่มหนังไก่ได้เลย Say hi ค่ะเพื่อนๆค่ะกลับมาพบกับของขวัญ Channel กันอีกแล้วนะคะ Channel ดีๆที่จะรวบรวมแต่สิ่งดีๆให้คุณผู้ชมนั่นเองค่ะและเช่นเคยนะคะเห็นหน้าขวัญแบบนี้เนี่ยหลายคนคงจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ขวัญมีอะไรดีๆเด็ดๆมานำเสนออีกแล้วจ้า ทุกคนในยุคสมัยที่ประเทศไทยของเรานะคะร้อนขนาดนี้บอกเลยว่ากลิ่นเหงื่อกลิ่นกายต้องมาแน่นอนนะคะโอ้โห ขึ้นรถไฟฟ้าทีนี่แบบ อย่างนี้เลยแม่เจ้าโหทีก็แบบเออกั้นหายใจไปกั้นหายใจไปก็สงสารบอกเลยนะคะว่าวันนี้ขวัญมีทริคดีๆเคล็ดลับดีๆและตัวช่วยดีๆมาช่วยเรื่องคนที่มีกลิ่นกายกลิ่นเหงื่อนะคะแล้วก็บริเวณใต้วงแขนมีปัญหาซึ่งสาวๆอย่างเรานะคะหรือว่าคุณหนุ่มๆก็แล้วแต่นะคะสามารถใช้ตัวนี้ได้บอกเลยว่าขวัญทดลองแล้วดี จักแร้ขาวกว่าหน้าอีกทุกคนไม่ใช่อะไรแต่งหน้าเข้ม หล่อเล่นเออตัวนี้เลยค่ะ Reef Natural Care Deodorant cream บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากทุกคนและมันช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆนี่แพ็กเกจจิ้งจึ้งๆแบบนี้นะคะสวยงามมากเลยนะเป็นสีแบบฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ลดเหงื่อและระงับกลิ่นกายบอกเลยว่าเลิศมากเวอร์ขวัญเคยใช้มาหลายตัวนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยขวัญชอบกลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นแบบ original นะแล้วก็คือเนื้อสัมผัสเขาอะแบบนุ่มไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ซึมไวมากทุกคนคือขวัญอะใช้เป็นประจำใช้มาประมาณเกือบครึ่งเดือนแล้วเลยเอามารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่เพิ่งออกใหม่เลยแล้วขวัญก็คือไปได้ข้อมูลมาว่าเขาเจ๋งจริงแล้วก็บริเวณใต้วงแขนอะขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะก็คือใช้มาประมาณสองวีค ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าปังมากๆทุกคนเพราะว่าส่วนผสมของเขานะคะก็คือวิตามิน บี สาม แล้วก็อะลันโทอินนะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยเผยผิวใต้วงแขนของเราให้กระจ่างใสนั่นเองนะคะ และตัวนี้เนี่ยยังบำรุงผิวใต้วงแขนของเราด้วย multi herb นั่นเองจ้า เนื้อครีมของเขานะคะซึมไวแห้งไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ติดเสื้อผ้าด้วยนะคะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องรักแร้ดำเต่าดำใต้วงแขนมีตุ่มหนังไก่ไม่เรียบเนียนนะคะตัวนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปด้วยนะคะและที่สำคัญทุกคนตัวนี้นะคะลดเหงื่อกวนใจยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือทาไปเลยตลอดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าคุณจะไปทำ activity อะไรก็แล้วแต่ เหงื่อไม่มากวนใจบริเวณรักแร้ของเราแน่นอนจ้า ตัวนี้นะคะขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ทุกคนพกขึ้นเครื่องได้นะคะ แล้วก็หลอดไม่ได้ใหญ่มากเหมือนแบบ feel hand cream อะไรเงี้ยพกพาใส่กระเป๋าได้นะคะ ตัวเนื้อครีมนี่เลย จึงๆแบบนี้เห็นไหม นี่เนื้อครีมเป็นแบบสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ทาบริเวณใต้วงแขนของเรา แห้งไวซึมไวเห็นปะไม่เหนียวเหนอะหนะนี่ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แห้งไวซึมไวก็คือขวัญจะทาตอนหลังอาบน้ำแล้วก็เช็ดให้ตัวแห้งเช้าแล้วก็เย็นด้วยนะคะ เพื่อบำรุง มันมีปะวะ มิติใหม่ปะวะ รีวิวไปทาครีมใต้รักแร้ไปอย่างเงี้ย มีปะก็ต้องมีบ้างแหละอะมิติใหม่ ก็ตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นแบบ original ทุกคนหอมสดชื่น บอกเลยว่ากลิ่นนี้หอมสดชื่นตลอดวันนะคะ และที่สำคัญกลิ่นไม่แรงไม่ฉุนด้วยนะคะนี่ และหลายคนนะคะคงสงสัยว่าเราต้องทาเยอะแค่ไหนหรอต่อครั้งอย่างนี้นะคะ คือคุณจะทาเยอะแค่ไหนก็ได้ แล้วแต่คุณเลยจ้ะ แต่ถ้าใครที่มีกลิ่นเหงื่อแรงๆ หรือว่ากลิ่นตัวค่อนข้างแรงนิดนึง แนะนำให้ทาไปเลยค่ะพอกไปเลยนะคะ ให้ทาหนาๆไปเลยนะคะ เอาล่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ หลายคนคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ขวัญจะไปอาบน้ำแล้วก็มาทาให้ดูกันนะคะ ไปเลย
นี่เลยนะคะ บิดง่ายๆ นี่เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้ นี่สีขาวแบบนี้เลยเห็นไหม นี่เป็นสีขาวแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็คือง่ายมากทาบริเวณจักรแร้จักรุงแร้ใต้วงแขนของเรานะคะ เช้าและเย็นสองข้างแบบนี้ ก็คือจักรแร้ขาวกว่าหน้า แล้วก็คือทาสองข้างแบบนี้ค่ะ ขวัญทาเช้าเย็นเลยนะ นี่จักรแร้ขาวกว่าหน้า แล้วก็คือตัวนี้แห้งไวซึมไว แบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆค่ะจากที่ขวัญทาเจ้านี่เลยนะคะ Reef Natural Care Deodorant Cream ตัวนี้ให้ดูกันแล้วถูกใจเพื่อนๆไหมคะ ถ้าใครกำลังมองหาครีมบำรุงใต้วงแขน ครีมบำรุงรักแร้อยากรักแร้ขาวจังเลย อยากมีรักแร้ที่หอมไม่มีกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายแบบนี้นะคะ ขวัญแนะนำเจ้านี่เลยค่ะเจ้านี่ Reef Natural Care Deodorant Cream นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร พกขึ้นเครื่องได้ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองจ้า เดี๋ยวขวัญจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ใน description ของคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปตามกันได้เลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะ KONGKWAN Channel ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในรีวิวหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย